สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับ วีเจฟูจิฮาระยามาโตะในช่วง Happy Free Style ไปกับ วีเจฟูจิทางช่อง Queen of Heart Channel ค่ะ วันนี้มีอะไรมานำเสนอ มีกล้วย เราอยากจะทำกล้วยฉาบเราทำยังไง ถ้าเราได้กล้วยดิบมาเราก็ปอกก่อนทุกคนแบบนี้นะ ปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือกออกนะคะ พอหลังจากที่เราปอกเปลือกออกเรียบร้อยมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็มีดสองคมอ่ะมาเจือน เจือนให้เป็นบางๆเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ แล้วพอได้แบบแว่นๆเสร็จปุ๊บนะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ น้ำมันให้ร้อนให้ท่วมนะคะ แล้วก็เอากล้วยเนี่ยลงไปทอดให้สุกกรอบเหลืองกรอบแบบเหลืองทองนะทุกคน เออ เนี่ยมันจะได้แว่นแบบนี้ แว่นกลมๆแบบนี้ใช่ไหม ไปทอด ทอดพอสุกก็ให้เหลืองทอง แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาขึ้นตักมาพักไว้ในกระชอนนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็พอทำเสร็จก็เอาน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดงแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปคนๆๆ แล้วเอากล้วยฉาบที่ทอดไว้นี่แหละ เอาไปผสม ผสม เสร็จมันก็จะกลายเป็นกล้วยฉาบน้ำตาล พี่อากิจะมาเรียนวิธีทำกล้วยฉาบกับมาใช่ไหม
ครับ
นี่วิธีปอกนะ มันเป็นกล้วยดิบมันจะปอกยากนะพี่อากิ
อือฮึ
นี่ เอามีดตรงนี้กรีดลงไปอย่างนี้ก่อน เสร็จปุ๊บก็ปอกเปลือกออก
ครับ
นี่ ปอกงี้นะคะ เสร็จปุ๊บพี่อากิก็จะได้กล้วยเป็นลูกๆแบบที่เห็นในจานเห็นไหมคะ นี่ปอกออกงี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ม้าสอนลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกทำให้ม้ากินนะ
ครับ
อ่า พอเสร็จอย่างนี้ปุ๊บทำไงต่อรู้ไหม
ทำไงต่อ
นี่มีสองคม เจือน เจือนให้เป็นแว่นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย ให้หมดทุกอันเลย เป็นแว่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 นอย่างเงี้ยนะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวตั้งน้ำมัน ไปเอากระทะมาตั้งน้ำมัน นี่ปอกได้เท่านี้หนึ่งหวีนะคะทุกคน อย่างที่เห็นเมื่อเช้าเพื่อนๆที่ได้เข้ามาดูฟูจิสตรีมไลฟ์เมื่อเช้าก็จะเห็นวิธีการทำนะ แต่ว่าตอนนี้เราจะทำเป็นคลิปวิดีโอไว้เพื่อนจะได้ดู เผื่อใครที่ได้ไม่ไม่ได้เข้ามาในช่วง stream live เบบีก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเอาน้ำมันใส่ให้ให้มันอันนั้นก่อน เสียบปลั๊กให้กระทะแห้ง เอาทิชชู่เช็ดน้ำทิชชู่อยู่ตรงนั้นกล้วยที่เราฝานไว้เป็นแว่นๆก็เสร็จเรียบร้อยนะ พี่อากิถ้าพี่อากิรู้สึกว่าเป็นกรดไหลย้อน อันนี้พี่อากิกินแบบนี้เลย ได้เลย แต่วันนี้เราจะทำเป็นของหวานกันนะคะทุกคน
อือฮึ
โอเค กระทะร้อนแล้วนะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ต้องทำให้ยายๆกระจายกระจายออกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกัน รู้ป่ะ จะติดกันเป็นแว่นๆ
ครับ
แล้วเราก็ทอดจนเหลืองสุกนะคะ เหลืองสุกกรอบๆ เป็นสีทองนะคะ นี่ขนาดพี่ฟูจิพยายามให้มันแยกกันแล้วมันก็ยังไปเกาะกันเห็นไหมพี่
ใช่ไหม
อืม <coughs> พี่อากิรู้ไหมว่า กล้วยดิบเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการแก้โรคท้องท้องเสียได้ด้วย
อือฮึ
เวลาเราท้องเสียเนี่ยเราก็เอามาเคี้ยวกินแบบนี้แหละ ก็ช่วยแก้บรรเทาอาการท้องเสีย แล้วก็ถ้าใครที่แบบเป็นกรดไหลย้อนเป็นประจำเนี่ยก็คือเอาไปตากแดดก็ได้นะ
อือฮึ
เอาไปตากแดดไว้ แล้วก็พอมันแห้งก็เอามาใส่กระปุกไว้ เอามาโขกโขกโขกให้เป็นผงอ่ะ แล้วใส่กระปุก ตื่นเช้ามาก็เอาชงใส่น้ำกินทุกวัน
เฮ้ย
มันก็จะช่วยแก้โรคกรดไหลย้อนได้
ใช่ไหม
อือฮึ ดีไหมล่ะ ตอนนี้น้องก็ใกล้จะกรอบแล้วนะทุกคน เมื่อเช้าอากิกินไปหวีหนึ่ง สี่คน อากิติดใจบอกอยากกินอีก ก็เลยต้องมาสาธิตวิธีทำ เพราะว่าเมื่อเช้าพุจิ stream live ไม่ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอไว้
ใช่ไหม
ตอนนี้ก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ดีกว่า เผื่อว่ามีใครอยากจะเอาสูตรนี้ไปใช้บ้าง โอ้ยดูซูชิ นางขึ้นไปเองเหรอน่ะ
ใช่
โอ้เดี๋ยวนี้นางเก่งนะ อืมอยากกินกล้วยเหรอ อืม อยากกินมั่ง เราจะเอาน้องมาสะเด็ดน้ำมันตรงนี้นะพี่อากิ หลังจากที่ทอดกรอบเหลืองแล้ว เพื่อให้เขาดูดน้ำมันออกจาก กล้วยนะคะ พิชชี่จะเป็นตัวดูดน้ำมันออกจากกล้วยนะ เอามาพักไว้ตรงนี้นะ
อืม
ก่อนที่เราจะเอาไปเคลือบคาราเมลนะ นี่เหลืองหอม หิวยาง
รู้แย้ว
เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว รอแป๊บ
อีอี
เปลือกกล้วยนะคะ เศษกล้วยทั้งหลายนะคะ พีเตอร์ก็เอาไปใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ย น้องก็เหลืองทองแล้วนะทุกคนตอนนี้นะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน เนื่องจากว่ารอกล้องเสียนะคะ มันก็เลยกลายเป็นกล้วยช็อกโกแลตนะ กล้องมันเปิดวิดีโอไม่ออก เดี๋ยวเราจะทอดให้หมดนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปเกี่ยวกับการทำคาราเมลนะคะพี่อากิ
ยี่
ชูชิเป็นคนสวย โอ้ ชูชิเป็นคนสวย ชูชิน่ารัก ชูชิรักหมามา รักหมามาที่สุด รักที่สุดนะลูก
อืม
ให้ไวช็อกโกแลตแล้ว ให้น้ำมันมันออกจากตะหลิวด้วย แต่มันตักแรงเนาะสู <laughs> แรงมันเยอะ โอ้โห กล้วยช็อกโกแลต เดี๋ยวเคลือบคาราเมล วิธีทำคาราเมลฟูจิใช้น้ำตาลทรายแดง แบบละเอียดแบบนี้นะคะ ยี่ห้อโลตัสมันหอมมากเลยพี่อากิลองดมดูดิ
อือฮึ
อืม ใส่ลงไปเลย เนี่ย อย่างนี้เลยทุกคน คั่วนะ แล้วก็ใส่น้ำ ผสมน้ำลงไปนะคะ ที่ก็เคยกินเค้กคาราเมลอ่ะ เขาก็ทำสูตรนี้เหมือนกันนะพี่อากิ
อือฮึ
ไม่ยากใช่ไหม
ทำไม
เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ใส่กล้วยที่เราทอดไว้อะ ตามลงไป หลังจากที่เราละลายคาราเมลให้มัน ไม่เป็นก้อนนะ เนี่ย มันยังเป็นก้อนอยู่เธอเห็นไหม
ครับ
เราก็ต้องทำให้มันไอ้ก้อนๆนี้ละลายก่อน หอมได้กลิ่นคาราเมลยัง
ได้กินแล้ว
วันหน้าอากิก็ทำคัสตาร์ดคาราเมลก็ได้นะ แบบกินใส่ นมใส่อะไรเงี้ย ที่เขาทำคัสตาร์ดกัน ละลายยังคะเนี่ยพี่อากิ
ละลาย
ละลายแล้วใช่ไหม ก็เตรียมกล้วยเลย เตรียมกล้วยใส่เลย แยกทิชชู่ออกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวทิชชู่มันจะไปกินด้วยนะ
ดีเซลทอด
เออ ทิชชู่ทอด โอเค พร้อมยัง
ความยาว
พร้อมแล้วก็เทลงไปเลยทุกคน อย่างนี้เลย แล้วก็คนให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันทั่วถึง เนี่ยเห็นไหมคาราเมลมันก็จะแห้งไปติดกับกล้วยเห็นไหมพี่อากิ
อือฮึ
อันนี้เราใส่น้ำนิดเดียวนะ ถ้าใส่เยอะมันจะยิ่งแห้งช้า เราไม่ใส่น้ำเยอะ แต่เมื่อเช้าฟูจิใส่น้ำเยอะนะ ฟูจิก็เลยปล่อยให้มันแห้งแป๊บหนึ่ง แค่นี้พี่อากิ ก็พร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้ว ชุบ ฝีมือฟูจิอากิกับกล้วย กล้วยทอดคาราเมล
ยี่
หอม